สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล การจุดเตาเผาถ่านไร้ควันด้วยเตาฟืน หรือว่าเตาจุดด้วยเตาฟืนด้านล่าง เตาด้านล่างในที่นี้หมายถึงเตา เอฟ ห้า อี ของผม ในส่วนที่การจุดนั้น ถ้าเราไม่รู้จักขั้นตอนหรือว่ากระบวนการเผาไหม้ของเตาเผาถ่านไร้ควันประกอบกันกับการทำงานของเตาจุดใต้เตาหรือว่าสิ่งที่ผมเรียกประจำก็คือเตา เอฟ ห้า อี ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นนั่นเอง การทำงานหรือว่าหัวใจหลักของเตาจุดนั้นจะแบ่งออกเป็นหัวข้อหลักก็คือมีอยู่หกข้อใหญ่ๆ ถ้าเราไม่รู้ขั้นตอนหรือว่าไม่รู้เวลาในการทำงานในการเผาไหม้ของการเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันแล้ว เราจะทำงานยากลำบากมาก ในคลิปวิดีโอนี้ผมจึงมาแนะนำหัวข้อใหญ่หรือว่าหัวข้อหลัก เพราะว่าถ้าเราไม่ศึกษา หรือว่าไม่รู้การทำงานนั้น เวลาเราเผาไปเราจะไม่รู้ขั้นตอนหรือว่าวิธีการเลย เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นข้อๆไปนะ ช่วงแรกคือการจุดเตา การจุดเตาในที่นี้ก็เหมือนกับการก่อเตาโดยทั่วไปก็คือเราจุดไฟเผาเตาอั้งโล่หรือว่าเตาอะไรขอให้ติดเสียก่อนนะ แล้วขั้นตอนต่อมา ถ้าไฟหรือว่าไม้เล็กของเราติดดีแล้ว เราก็ใส่ไม้ใหญ่เป็นลักษณะนี้ อันนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ แล้วไฟก็จะลุก พอลุกเสร็จลำดับต่อมาเราก็นำไม้ใหญ่ใส่เลยนะอันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะ ขั้นตอนที่สองเป็นช่วงเผาไหม้ หลังจากที่เผาไหม้ไม้ใหญ่แล้วก็จะได้ไฟที่รุนแรงขึ้น ก็จะเป็นลักษณะ เสียง เปลวไฟก็จะเป็นเฉพาะการเผาไหม้ของไม้ฟืน อันนี้คือช่วงเผาไหม้ ก็เป็นช่วงที่สอง นะ ลำดับต่อมา เราเผาต่อไปประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง เมื่อเราสังเกตเห็นแรงดัน แรงดันในที่นี้หมายถึง ควัน เมื่อไม้ในเตาของเราได้รับความร้อนมากๆก็จะเกิดแรงดันออกมา ซึ่งแรงดันในส่วนนี้ผมก็จะเรียกว่า ควันบ้านั่นเอง ในช่วงนี้จะเป็นการเผาไหม้ ช่วงที่สามก็คือ ช่วงเผาไหม้ แรงดันหรือว่าช่วงเผาไหม้ควันบ้า อันนี้คือตัวอย่างนะช่วงเผาไหม้แรงดัน ข้อสังเกตได้ดังนี้ก็คือ การเผาไหม้ก็จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เห็นไหมเนี่ย สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีเสียงแต่ว่าเสียงยังไม่ดังพอนะ ตัวนี้ เราอย่าสับสนไปว่าไม้คายแก๊ส แต่อันที่จริงไม่ใช่เลยนะ เป็นการเผาไหม้ของควันบ้า นะ เป็นช่วงที่สาม ใช้เวลา สองชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงครึ่งก็จะได้แบบนี้นะ จำไว้ให้ดี ลำดับต่อมา เป็นการคายแก๊สของไม้ซึ่งต่อไปผมก็จะได้มาอัปโหลดให้ท่านผู้ชมชมอีกว่า เมื่อหลังจากการเผาไหม้ของ ควันบ้าหรือว่าการเผาไหม้ของแรงดันแล้ว การเผาการคายแก๊สของไม้ จะเป็นลักษณะ ที่รุนแรงมากกว่านี้ ปัญหา นะ ลำดับต่อมาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ช่วงไม้คายแก๊สให้ชมแต่ผมจะ ช่วงนี้ผมจะพูดคุยในเรื่องการเผาไหม้ของแรงดันเสียก่อนว่า จะมีปัญหาเหมือนกันนะอย่างเช่นในช่วงนี้ ก็จะสังเกตเห็นลักษณะการเผาไหม้ดังผึบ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 นะแบบนี้ วิธีแก้ไขก็คือ ให้เรารีบนะ รีบนำฟืนเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะ อย่าให้ขาดตอนเด็ดขาดเลย ถ้าขาดตอนเมื่อไหร่ ควันบ้าหรือว่าการเผาไหม้ก็จะวูบหรือว่าดับทันที การวูบการดับนั้นก็จะสังเกตได้ก็คือจะมีควันมหึมาสีดำพุ่งขึ้นมาด้วย แล้วเปลวแก๊สตัวนี้ก็จะหายไปเลย อันนี้ก็คือ การวูบดับ ของ การเผาไหม้แรงดัน นะ จะมีคำถามบ่อยมากก็คือ เมื่อไม้คายแก๊สแล้วทำไม ดับไปเฉยๆอันนี้แหละครับ ที่บางคนยังสับสนอยู่ว่า เป็นไม้คายแก๊สแต่ไม่ใช่ครับนะให้ศึกษาดีๆ ช่วงนี้เป็นการเผาไหม้เฉยๆ นะอันนี้ให้แยกหรือว่าเปรียบเทียบ ให้ชมว่าอันนี้ไม่ใช่ไม้คายแก๊สนะ ครับเนี่ย ก็จะมีปัญหาเช่นกันนะ การแก้ไขต่างๆผมก็ได้บอกไปแล้วในคลิปว่า เวลา เกิดการดับวูบนั้น เราจะต้องแก้ไขอย่างไร ไม้ฟืน เราต้องใส่สม่ำเสมอ แต่เราไม่ต้องใส่ในจำนวนมาก เมื่อ ไม้ ปล่อยแรงดันออกมาหรือว่าแรงดันดันออกมาแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือควันควันตัวนี้แหละจะช่วยการเผาไหม้ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าลำพังแต่ไม้ฟืนนี้จะไม่รุนแรง แบบนี้เลยนะ แล้วก็จะ ไม่นิ่งแบบนี้ แต่การนิ่งนี้ก็จะมีการวูบเช่นกัน ก็อย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าฟืนตัวนี้อ่อนลงก็จะวูบเช่นกันนะอย่างเช่นผมได้คุยวิดีโออยู่นี้ ก็จะมีการเบาลงเบาลงแบบนี้นะ ตัวนี้ผมก็เลยมาชี้แจงว่า ข้อแก้ไขทำแบบนู่นนี่นั่นแบบนี้ เวลา อ่อนตัวลงเราก็ใส่ฟืนเข้าไปแต่เราไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเรามีควันช่วยอยู่แล้วในการเผาไหม้ อ่า ลำดับต่อมา แล้วไม้คายแก๊สล่ะ จะรอนานเท่าไหร่ ก็ประมาณสองชั่วโมงนะเราเผาแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยไฟตัวเนี้ยให้สม่ำเสมออย่าให้วูบอย่าให้ดับเด็ดขาด ประมาณสองชั่วโมงไม้ก็จะคายแก๊ส แล้วช่วงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันผมจะมาอัปเดตอีกรอบครับใน เรื่องของไม้คายแก๊สนะโปรดจำไว้ให้ดีนะว่าการเผาไหม้แรงดันเป็นแบบนี้นะเสียงเป็นแบบนี้เห็นไหมเสียงก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ อ้าวเดี๋ยว คอยเจอกันตอนไม้คายแก๊สครับ ครับเจอกันอีกครั้งครับ ได้เวลาถึงช่วงที่สี่แล้ว ช่วงที่สี่นี้ก็เป็นช่วงไม้คายแก๊ส เดี๋ยวผมจะพาไปชมใกล้ๆครับ ลักษณะของไม้คายแก๊สเต็มที่หรือว่าไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ดูจาก เสียงหรือว่าฟังจากเสียง เสียงจะมีความรุนแรงนะเสียงจะดังแบบนี้นะ ครับนะนี่ ถ้าเสียงไม่แรง ไม้ก็ยังไม่คายแก๊สเต็มที่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการวูบ นะ อันที่สองให้ดูจากไม้ฟืน ถ้าเรานำไม้ฟืนดึงออกแบบนี้นะ เนี่ย ดึงออกปั๊บแบบเนี้ย ดึงออกมา อาการของแก๊ส ไม่มีการวูบ หรือว่า ไม่มีอาการที่จะดับ ก็แสดงว่าไม้คายแก๊สเต็มที่แล้วอันนี้คือตัวอย่างไม้คายแก๊สเต็มที่หรือว่าไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับกว่าที่ไม้จะคายแก๊สเต็มที่หรือว่าไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ เราจะต้องเผา ตั้งแต่ช่วงที่สามก็คือ ช่วงเผาไหม้แรงดันคงจำได้นะ การเผาไหม้แรงดันนั้นผมได้เน้นว่าให้ฟังเสียงดีๆแล้วก็ ฟัง เสียง กับแก๊สเนี่ยแตกต่างกันนะ เนี่ยอันนี้คือไม้คายแก๊สแล้วเต็มที่แล้วก็จะเป็นเสียงดังแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่ง เปลวแก๊สที่พุ่งออกมาก็จะเสถียรแบบนี้นะ มีความรุนแรง แล้วก็นิ่งนะแบบนี้ เนี่ยอันนี้คือไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า หลังจากที่ เผาแรงดัน กว่าจะไม้คายแก๊ส ภายในสองชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงกว่านั้น ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆอย่างเช่น ถ้าเราปล่อยไม้ฟืนหรือว่าไม่ดูแลไม้ฟืนอย่างสม่ำเสมอ อาการของแก๊สก็จะวูบลงเช่นกันนะ เนี่ยอาการของการเผาไหม้แบบเนี้ยช่วงช่วงที่เผามาจากแรงดันนะอันนี้ผมจะคุยให้ฟังว่า จะมีปัญหาต่างๆหรือว่าปัญหาจะเกิดขึ้น มีอะไรบ้างนะก็จะมีการวูบดับเช่นกันนะเพราะว่า เราทำงาน เราก็ไม่สามารถที่จะเฝ้าเตาของเราได้ตลอด วินาทีเราก็ทำนู่นทำนี่ไปบ้างนะ เผลอทำนั่นทำนี่ไปทานข้าวบ้างไปเข้าห้องห้องน้ำบ้างกลับมา ก็จะเกิดการวูบแต่ว่าการวูบนี้จะไม่ค่อย นานนะใส่ไม้เข้าไปก็จะไม่มีปัญหาแล้วสำหรับ เตา เอฟ ห้า อี ของเรานะหรือว่าเตาฟืนของเรานี่ก็จะแก้ง่ายแก้ไขง่ายนะอันนี้ก็จะขอแนะนำไว้ว่าเออ การเผา ถ่านหรือว่าการเผาด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันของเตา เอฟ ห้า อี นี้ก็จะเผาง่ายเช่นกันนะนี่อันนี้ก็คือมาอัปเดตช่วงสถานการณ์ การคายแก๊สของไม้เป็นช่วงที่สี่ ในลำดับต่อไป ก็จะ เข้าหมวดหรือว่า ช่วง การไล่แก๊ส การไล่แก๊สนี้ เราจะต้อง ให้ไม้คายแก๊สนี้ คายแก๊สออกมาไหม้ตัวเองในระยะเวลาประมาณสามชั่วโมง เป็นอย่างต่ำ หรือมากกว่านั้น ปัจจัยนี้ขึ้นอยู่กับ ไม้ในเตาของเราเนี่ยเราใส่ จำนวนปริมาณมากไหม อัดแน่นหรือเปล่าเป็นไม้ชนิดไหน ไม้แห้งบ้างไม้หมาดบ้างไม้สดบ้างส่วนนี้มีผลมากหรือว่ามีผลต่อ ระยะเวลาที่ ไม้คายแก๊สออกมาเผาไหม้ตัวเองนะ จะยาวจะสั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ในส่วนของผมนั้น จะตีไว้ว่าสามชั่วโมงเศษๆนะแต่ไม่เกินสี่ชั่วโมงจะอยู่ในราวนี้นะ ประมาณนี้แหละ เพราะว่าการอัดไม้ก็ไม้เต็มเตาเพราะว่า ถ้าอัดไม้เยอะเท่าไหร่เราก็ได้ถ่านเยอะเท่านั้นนะตามจำนวนสัดส่วน ต่อไป หลังจากที่ไม้คายแก๊ส กินเวลาแล้วต่อไปก็จะเป็นช่วงที่ ห้าก็คือ ช่วงไล่แก๊ส เดี๋ยวช่วงนั้นเราค่อยมาเจอกันครับนะช่วงนี้เราปล่อยให้ไม้คายแก๊สไปก่อนครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับ ไปดูช่วงที่ห้ากัน สู้กันจน ค่ำแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงครึ่งนะมืดแล้ว เพราะว่าเตานี้ผมก็เผาสายแล้วแหละประมาณสิบโมง ก็เวลาก็เฉลี่ยขนาดนี้แหละ การคายแก๊สของไม้ก็ประมาณสามชั่วโมง เดี๋ยวผมจะให้ดูแก๊สครับ อ้าวนี่เลยครับไม้คายแก๊สอ่อนตัวลงแล้ว การคายแก๊สของไม้เมื่ออ่อนตัวลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อความชัดเจนเดี๋ยวผมจะนำที่ครอบแก๊สออกก่อนนะ อ้าว ออกเลย ครับ เก็บที่ครอบแก๊สไว้ไหนเนาะเอาไว้ตรงนี้แหละ ไว้ตรงนี้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ มาอธิบาย เนี่ย การคายแก๊สของไม้อ่อนตัวลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ผมจะเลือกการไล่แก๊ส ให้มีลักษณะแบบนี้บางคนการไล่แก๊สก็เอาจน แก๊สตัวนี้วูบลงแต่ผมเป็นวิธีของผมเองผมก็จะไม่ให้ถึงกับวูบ นะผมก็จะ ไล่แก๊สเลย การไล่แก๊สครั้งนี้ผมก็จะ แสดงวิธีทำอีกวิธีหนึ่งก็คือจะไม่ไล่ในท่อแกนกลาง จะไล่ที่ เตา เอฟ ห้า อี อย่างเดียว เพราะว่าการไล่เตา เอฟ ห้า อี อย่างเดียวคือไล่ก้นเตา เราจะไม่เหนื่อยเราใช้ฟืนใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็นการไล่แก๊สได้เช่นกันนะ การเตรียมการ นะ ก็คือ เราจะต้องนำขี้เถ้า ออกให้หมดเสียก่อน ขี้เถ้าในที่นี้ก็คือ ตอนที่ เราเผาในช่วง ที่ผ่านมาก็คือช่วง เผาต่างๆตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะขี้เถ้าเราก็ไม่ได้เอาออกนะเราไม่ได้กวาดออกเลย ตอนเราไล่แก๊สเราจะต้องเอาออกให้หมดเลยนะ เนี่ย อันนี้คือวิธีการอันนี้คือไม้ฟืนตั้งแต่แรกๆเลยนะตัวนี้ ไม่ต้องสนใจ วิธี ทำก็คือนะ เราก็ใช้ไม้ฟืน เป็นไม้อะไรก็ได้เป็นท่อนเลย ในที่นี้ผมใช้ไม้ไผ่นะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในที่นี้ผมใช้ไม้ไผ่นะ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปใน ดันเข้าไปให้ลึกๆนะเท่าที่จะลึกได้นะครับนี้เลยดันเข้าไปสุด แล้วหลังจากนั้น ผมก็จะใช้ไม้ สั้นๆกระตุ้นที่ท่อแกนกลาง นะ ลักษณะไม้ที่กระตุ้นในท่อแกนกลางก็จะเป็นแบบนี้นะใส่ลงไปเลยไล่ๆกันเลยก็ได้ครับ ใส่ลงไป อ่าใส่ลงไปสักสองท่อนครับนะใส่ลงไปแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะเพราะว่าเราใช้วิธีการไล่แก๊สโดยการใช้ฟืน ตัวนี้เราจะไม่ต้องใช้อีกแล้วนะเราไม่ต้องใส่เข้าไป อันนี้ก็คือ เป็นการไล่แก๊ส โดยใช้ไม้ฟืนท่อนใหญ่ใส่ลงไปในเตา เอฟ ห้า อี ตัวนี้เราไม่ต้องไล่ตัวนี้เป็นความสบายอย่างหนึ่งนะเราไม่ต้องกังวลเลยพอไม้ฟืนตัวนี้ติด เปลวแก๊สก็จะลุกขึ้นรุนแรง นะ อันนี้อันนี้ก็ขอบอกไว้ด้วยว่าการไล่แก๊สนั้นก็มีสองวิธีนะเราจะไล่โดยการใช้ไม้ฟืนใส่ในท่อแก๊สก็ได้หรือว่าใส่ในก้นเตาแบบนี้ก็ได้นะ อ้าวต่อมา เราจะไล่นานเท่าไหร่ล่ะ ขอให้ฟังเสียงนี้ดีๆครับก็คือ เรายึด เสียงเป็นหลัก นะเอาจนกว่าเสียงไม่มีช่วงนี้จะได้ยินเสียงชัดเจนมากใช่ไหม นี่แหละครับ เราจุดต่อไปเรื่อยๆเอาจนกว่าไม่มีเสียงลักษณะแบบนี้ถ้ามีเสียงก็แสดงว่าไม้ยังเหลืออยู่เราต้องไล่ต่อไปให้หมด นะอันนี้ก็คือ การไล่แก๊ส แบบวิธีการใช้ไม้ฟืน จุดใต้เตา ถ้าการไล่แก๊สโดยการนำไม้ฟืนใส่ที่ท่อแกนกลางก็เช่นกัน เราก็ไล่จนหมดเสียง เช่นกันครับอันนี้ก็คือ การไล่แก๊สช่วงที่ห้า เป็นการ ไล่แก๊สเมื่อแก๊สอ่อนตัวลง นะอ้าว ต่อไปเป็นช่วงที่หกก็คือ ช่วงไล่แก๊สระยะสุดท้ายเดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะเป็นอย่างไร นะเพราะว่า ถ้าเราไม่รู้ แก๊ส ระยะสุดท้ายแล้วเราจะ ไล่ไม่เป็นไม้ก็จะเหลือก้นเตาอันนี้ก็คือเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่ยังเผาถ่านไม่ชำนาญหรือว่ามือใหม่นะอันนี้ได้มาเน้นย้ำว่าทำอย่างไรเราไล่แก๊สให้หมด ไม่ให้ไม้เหลือก้นเตาก็คือ ไปเจอกันช่วงการไล่แก๊สระยะสุดท้ายกันก็คือ การไล่แก๊สช่วงที่หก รวมทั้งปิดเตานะก็เป็นหกขั้นตอนรวมไปเลยนะ ก็จะได้ปิดคลิปกันช่วงนั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันครับ เตานี้สู้กันจนถึงสองทุ่มครับเวลาขณะนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า ระยะที่ พอหรือว่าหยุดในการไล่แก๊สจะเป็นอย่างไรนะ ข้อสังเกตจะเห็นได้ชัดเจนก็คือ จะไม่มีเสียงดังแล้วนะ เสียงดังที่ได้ยินอยู่นิดหน่อยก็คือเสียงดังจากไม้ฟืนตัวนี้นะ นี่เลยครับ การเผาไหม้ของไม้ฟืนก็จะดำเนินไปเรื่อยๆผมก็จะจุด ต่อไปสัก พักหนึ่งนะให้ ไหม้ให้หมดแล้วก็จะหยุดเลยนะ สำหรับการไล่แก๊ส ข้อสังเกตก็คือ ถ้า เสียงไม่มีแบบนี้ นะ ก็ ให้การันตีได้เลยว่าไม้ในเตาของเรา คายแก๊สหมดแล้ว เราสมควรจะหยุดได้แล้วเพราะว่า ถ้า ได้ยินเสียงดังๆอยู่ห้ามหยุดเด็ดขาดนะ ก็ขอให้ไล่ไปเรื่อยๆการไล่แก๊สนั้น จะกินเวลาแตกต่างกันบางครั้งก็ชั่วโมงหนึ่ง หรือว่า ประมาณ ชั่วโมงครึ่ง ถึงสองชั่วโมงก็มีนะตามสไตล์ผมสำหรับการไล่แก๊สของผมนะ จะต้องมีความอดทนสูง ถ้าเกิดเราไม่มีความอดทนในการไล่แก๊ส ไม้อาจจะเหลือก้นเตาก็ได้ ซึ่งจะเป็น ผลเสียเกี่ยวกับ การที่เราเปิดเตาเก็บถ่านตัวนี้เราจะ เสียหายมากๆก็คือ เราจะเหนื่อยนะ ไม่คุ้มค่าเลยทั้งๆที่เราเผามา ทั้งวันแล้วก็ มาเสียช่วงสุดท้ายก็คือการไล่แก๊สก็ขอให้อดทน แบบนี้นะเนี่ย ผมพูดอยู่นี่ แก๊สก็จะอ่อนตัวลงแบบนี้นะ เนี่ยบางครั้งผมก็จะดับเลยนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สำหรับการปิดเตานั้นก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ขยับไม้ฟืนนะออกห่างๆเตาไว้เพราะว่า เตาของเรามีความร้อนมาก นะ จะ ติดไฟได้ทุกเมื่อเมื่อมี เศษไม้หรือว่า ไม้ไปสัมผัสนะตัวนี้ก็พึงระมัดระวังไว้แล้วก็ขอเตือน สิ่งที่เพิ่มเติมนำมาฝากก็คือตัวหนังสือที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือเป็นสถิติต่างๆผมได้จดลงที่ เตานี้นะ อย่างเช่นท่ออันนี้หมายถึง ท่อแกนกลาง หรือว่าท่อแก๊ส ใช้มาแล้วสิบสองครั้ง ก้นเตา เผามาแล้วครั้งที่สามสิบเจ็ดนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเตา เอฟ ห้า อี อันนี้เป็นครั้งที่สองนะ ผมก็จะจดสถิติไว้แบบนี้นะ เตานี้ผมนำไม้ใส่เตาตั้งแต่ ก่อนผมจะ ไปทำงานเรือทัวร์นะ ผมก็เลยได้กลับมาเผา เพราะว่าช่วงนี้ งานท่องเที่ยวก็ แขกก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าเกิดมาจากหลายสาเหตุ เรื่องนั้นเราก็ไม่พูดถึง เราก็จะพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเตาเผาถ่านไร้ควันของเรา เฉพาะของเราเท่านั้นนะ ต่อมา เข้าเรื่องเลย เมื่อผมบอกข้อมูลนี้ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะ ต่อไปสถิติผมก็จะจดอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ เวลาเราเผาเราก็จะรู้ว่าเออกี่ครั้งกี่ครั้งนะ เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ย นะ อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิด เสียงยังมีอยู่ ถ้าเกิดเราดับไปถ้า มีควันออกมาก็แสดงว่าไม้ยังเหลืออยู่ อันนี้เราก็ดูได้เลยว่าไม้ยังเหลือก้นเตา อันนี้ก็บ่งบอกอีกวิธีหนึ่งนะ อันนี้ก็ มาเพิ่มเติมเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับ การไล่แก๊สไม่หมดอ่ะ สำหรับคลิปนี้เดินทางมาถึง ระยะสุดท้ายหรือว่าช่วงสุดท้ายแล้ว ท่านผู้ชมท่านใดมีอะไรสงสัย ก็ขอให้สอบถามมาได้เขียนไว้ในช่องคอมเมนต์ หรือว่าจะพูด ชี้แนะติชมจะให้ประโยชน์ก็เขียนพูดคุยกันได้ทักทายกันมา สำหรับคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจมีขอกราบสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับ